สรุปแล้วก็เผยแพร่อันนี้คือเนื้อหาหรือของจริงมันจะออกนะคะ แล้วก็วันนี้วิจัยอย่างง่ายของครูกศน.ก็จะมี ก่อนที่จะเข้าสู่กิจกรรมเพราะว่าวิจัยอ่ะมันเป็นเรื่องยากๆเนาะก็ให้คุณครูเอาโทรศัพท์มือถือมาเราจะเล่นเกม Kahoot เคยเล่น Kahoot กันไหมคะ เอาโทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์มาทุกคนใช้ในนี้ใช้โทรศัพท์ได้นะคะโน้ตบุ๊กมันอาจจะมีความจำเป็นในวันพรุ่งนี้ เอ้ยไม่ใช่ช่วงบ่ายเพราะว่าจะต้องส่งงานของครูติที่ไปรับโจทย์เข้ามาใช่ไหมติ จริงๆมันมีหลักทางสถิติก็คือมันจะมีตารางที่เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าประชากรเรา1,000 กว่าคนเราเก็บแค่นี้ ที่เป็นกลุ่มตัวอย่างมันก็แทนที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนโพลอะที่บอกว่า เป็นตัวแทนของประชากรทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยคือการทำวิจัยหรือการถามซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อให้ได้ผลแล้วก็มันจะเกี่ยวข้องกับทั้งการนำเสนอด้วยการได้มาซึ่งข้อมูลและสุดท้ายคือ จริงๆมันมีหลักทางสถิติก็คือมันจะมีตารางที่เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าประชากรเรา1,000 กว่าคนเราเก็บแค่นี้ ที่เป็นกลุ่มตัวอย่างมันก็แทนที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนโพลอะที่บอกว่า เป็นตัวแทนของประชากรทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยคือการทำวิจัยหรือการถามซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อให้ได้ผลแล้วก็มันจะเกี่ยวข้องกับทั้งการนำเสนอด้วยการได้มาซึ่งข้อมูลและสุดท้ายคือแก้ปัญหายังไง แก้ปัญหาโดยการใช้เงินหรอหรือว่า <laughs> แก้ปัญหาด้วยความรุนแรงอันนี้มันน่าจะไม่ใช่เนาะถ้า พบเจอปัญหาในการจัดการเรียนการสอนเราก็แก้ปัญหาด้วยการทำวิจัยวิจัยก็คือ research นะคะ re ก็คือซ้ำแล้วซ้ำอีกอะท่านเห็นคำว่า reuse recycle re อะไรมันก็คือนำกลับมา re แล้วก็ search ก็คือการค้นหานะคะ research ก็คือการค้นหาข้อมูลซ้ำแล้วซ้ำอีก เช่น